สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีพระเหรียญนะครับ พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนาะ เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งพิมพ์เลยที่หายากนะครับ ก็พบเจอน้อยนะครับจำนวนการจัดสร้างก็น้อยพอสมควรนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญกลมเนาะ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับนี่ ออกปีสามแปดนะครับ ออกวัดประดู่นะ เป็นรุ่นร้อยแปดปีนะครับ ที่ระลึกร้อยแปดปีองค์นี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับ เป็นเหรียญกลมเหรียญกลมใหญ่เนาะเหรียญกลมใหญ่องค์นี้จะเป็นหลังยันเก้านะนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ตรงนี้ก็ชื่อรุ่นเนาะที่ระลึกนะครับร้อยแปดปีห้ามีนาปีสามแปดนะครับ อันนี้เลยประมาณนี้เลย อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับนี่ พร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมเลย โอเค แล้วก็สำหรับเหรียญนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้จะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะ รุ่นร้อยแปดปีนะครับก็จะมี สมเด็จพระญาณสังวรนะครับทรงจุดเทียนชัยนะครับแล้วก็ร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองหลวงพ่อเจ๊กวัดละนามหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้าหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงพ่อดีวัดพระรูปหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหลวงพ่อกันวัดเขาอ้อนะครับแล้วก็ หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางผาเนาะนี่เห็นไหมองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะนะสวยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับหันหน้าตรงเลยนะครับของหลวงปู่โต๊ะเลยเนาะ นะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นชื่อนะครับหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนะครับโค้ดตอกนะครับหนึ่งโค้ดตรงนี้ก็จะเป็นร้อยแปดปีนะครับพุทธศักราชปีสองห้าสามแปดนะครับพุทธาภิเษกเดียวกันเลยนะกับพระผงนะครับที่เป็น อ่าปิดตานะครับที่เป็นปิดตาหรือพระรุ่นต่างๆนะครับที่เป็นรุ่นร้อยแปดปีเนาะเป็นมหาพุทธาภิเษกนะครับเดียวกันเลย นี่เหรียญนี้ก็สวยนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเห็นไหมเนื้อสวยมากพี่ นะครับเนื้อสวยมาก ส่วนเรื่องจำนวนการจัดสร้างนะครับจะอยู่ที่ เก้าพัน นะครับหนึ่งร้อยแปด องค์เนาะก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ เก้าพันหนึ่งร้อยแปด องค์นะครับนี่เห็นไหมสวยมากแล้วก็ด้านหลังจะเป็นยันเก้านะนะครับนี่เห็นไหมหมื่นล้านนะครับ ด้านบนก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะที่หายากพอสมควรนะครับนี่หมื่นล้าน เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นยันเก้านะนะครับจะเป็นยันนะเนาะ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะครับ นี่สวยมากพี่ๆ นะครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวส่องให้พี่ๆดูโค้ดนะครับ เป็นโค้ดตอกต่อเต่านะครับโค้ดตอกต่อเต่าเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ซูมใกล้ไปละนะครับอ่ะขออนุญาตขยับออกหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหมดวงตาหลวงปู่นะครับเป็นเม็ดคมชัดนะครับ จมูกนะครับดง เห็นไหมความคมชัดของเหรียญพี่เหรียญสวยมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะแล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ร้อยแปดปี นี่มาพร้อมกล่องนะครับเป็นอีกเป็นเหรียญอีก พิมพ์หนึ่งนะครับที่หายากเลยนะครับ พบเจอน้อยด้วยนะสร้าง เก้าพัน นะครับหนึ่งร้อยแปดองค์ เป็นเนื้อนวะนะครับสภาพสวยเลยพี่ ด้านหลังก็จะเป็นยันเก้านะ ยันคมๆเลยนะครับนี่เห็นไหมตั้งนูนขึ้นมา สวยมากนะครับ นี่เลย ผิวเหรียญนะครับตึงๆเนาะก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรมากเพราะว่าพุทธาภิเษกเดียวกันกับรุ่นร้อยแปดปีนะครับผ่าเครื่องหลวงปู่โตเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่พบเจอน้อยแล้วก็หายากนะครับเป็นเหรียญใหญ่นะพี่นะเหรียญกลมใหญ่นะครับ เป็นหันหน้าตรงนะครับครึ่งองค์หลวงปู่โตนะครับเป็น เป็นพระที่น่าใช้นะครับแล้วก็โค้ดก็ ตอกเต็มนะครับเป็นโค้ดต่อเต่าเนาะ หนึ่งโค้ดนะครับ สวยคมชัดเลยก็ได้มาพร้อมกล่องเดิมด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจเช่าหาบูชาก็ รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าน้องได้มาเหรียญเดียวเนาะ เพราะว่าน้องได้มาเหรียญเดียวนะครับนี่กล่องก็จะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวน้องถ่ายรูปไว้ถ่ายคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับ